สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 โดยดิฉันนางสาวศศินิภาศรีเงินยวง วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง จัดการอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2565 มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างแนวคิดให้นายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษ พิษภัยของยาเสพติด โดยมีนายศักดา บรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และได้รับเกียรติจากวิทยากรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัด โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน 40 คน ณ ห้องประชุม 111 ปี ศาลากลางจังหวัด วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 7 นาฬิกา นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา โดยมีนางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมโครงการ ณ วัดขุนอินทประมูล เพื่อให้ประชาชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา และนำหลักธรรมไปปฏิบัติ ได้ถือเอาโอกาสนี้อธิษฐานตนในการรักษาศีลและปฏิบัติธรรม วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ร่วมบริจาคของให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง เนื่องในวันรวมน้ำใจให้กาชาด ปีพ.ศ. 2565 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองเป็นผู้รับมอบ ในวันเดียวกัน สำนักงานได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอ่างทอง ตรวจบูรณาการแรงงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดอ่างทอง ประจำปี 2565 ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง จำนวน 4 แห่ง ลูกจ้างรวม 90 คน ผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิด วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และนางสุปานี เพชรแก้ว นักวิชาการแรงงาน ตรวจสอบและให้คำแนะนำแก่บริษัทประกันวินาศภัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง จำนวน 2 แห่ง เพื่อติดตามและเฝ้าระวังกรณีที่ธุรกิจอาจประสบปัญหาจนถึงขั้นปิดกิจการและเลิกจ้าง จากการตรวจสอบสถานประกอบกิจการทั้งสองแห่ง ไม่มีแนวโน้มที่จะปิดกิจการ ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้แนะนำสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง ตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ.
2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ชี้แจงสิทธิหน้าที่นายจ้างในเรื่องค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ให้นายจ้างและลูกจ้างทราบ วันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอ่างทอง ครั้งที่ 2 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอ่างทอง เพื่อร่วมกันพิจารณาผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด การบูรณาการ การทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน และการดำเนินการตามข้อสั่งการต่างๆ ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดอ่างทอง ประจำปีงบประมาณ 2565 สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ Facebook ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ